นักศึกษาครับ ผมอาจารย์กิตติพัฒน์อนุรักษ์ลือนนท์นะครับ การทดลองสำหรับวันนี้เราจะใช้สำหรับการสอนวิชาปฏิบัติการฟิสิกส์เบื้องต้น แล้วก็ปฏิบัติการฟิสิกส์ทั่วไปนะครับสองวิชา ซึ่งมีการทดลองที่เหมือนกันนะครับ เราจะได้ว่าในการทดลองเรื่องนี้นั้น ชื่อของการทดลองก็คือการทดลองคลื่นนิ่งในเส้นเชือก วัตถุประสงค์การทดลองคืออะไรครับ วัตถุประสงค์การทดลองนั้นก็คือต้องการหาค่าความถี่ของแหล่งกำเนิดคลื่น เรารู้อยู่แล้วว่าไฟที่ใช้ในบ้านของเรานั้นเป็นไฟซึ่งมีศักย์ไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เป็นไฟฟ้ากระแสสลับ ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ความหมายของคำว่า ห้าสิบ เฮิรตซ์ หมายความอย่างไรครับ หมายความว่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้าบ้านเรานั้นจะมีลูกคลื่นเป็นลักษณะนี้ครับนะฮะ เป็นลักษณะนี้ เป็น sine wave นะฮะ มีจำนวนลูกคลื่นอย่างเงี้ยวิ่งเข้ามา ห้าสิบ ลูกคลื่นในเวลา หนึ่ง วินาทีนะ ซึ่งความถี่ที่เราจะหาก็คือความถี่ตัวเลข ห้าสิบ นี้นั่นเองนะ เครื่องมือของเราก็จะแปลงจากไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ เป็น สิบสอง โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะ ไอ้ตัวนี้เราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่าหม้อแปลง นักศึกษาก็จะเห็นหม้อแปลงนี้ในวิดีโอการทดลองเรานะครับ ในวิดีโอการทดลองเรา ซึ่ง ครูจะทดลองให้ดู ในลำดับต่อไปนะ ตอนนี้เรามาดู ทฤษฎีก่อนว่าทฤษฎีกล่าวไว้ว่าอย่างไรบ้าง ในการที่เราจะหาเจ้าตัวเลขนี้มา ห้าสิบ เฮิรตซ์หรือ ห้าสิบ ลูกคลื่นในเวลา หนึ่ง วินาที เราก็เริ่มเลยครับ ถ้าเรามีเชือกตรงซึ่งมีความยาวของเชือกนี้เป็น L เมื่อเรามีเชือกซึ่งมีความยาวของเชือกนี้เป็น L เราปล่อยลูกคลื่นวิ่งให้ไป เมื่อปล่อยลูกคลื่นวิ่งให้ไป ปลายด้านนี้เป็นปลายตึง ก็จะเกิดคลื่นสะท้อนกลับ คลื่นที่สะท้อนกลับนี้ จะมีความถี่ และมีแอมพลิจูดเข้ากับคลื่นตกกระทบ ทำให้เกิดคลื่นสองกระบวนที่มีความถี่เท่ากัน มีความยาวคลื่นเท่ากัน วิ่งสวนทางกัน ทำให้เกิดคลื่นนิ่งขึ้น หรือที่เราเรียกว่า standing wave ทำให้เกิดคลื่นนิ่งขึ้น หรือที่เราเรียกว่า standing wave นะครับ เพราะฉะนั้นการทดลองของเรานั้น วัตถุประสงค์การทดลองก็คือเราต้องการให้เกิดคลื่นนิ่งหนึ่งลูป ซึ่งเชือกยาว L นี้ จะมีค่าเท่ากับ ความยาวคลื่นส่วนสอง เพราะหนึ่งลูปนั้นคือครึ่งแลมดา นะครับ แล้ว ต่อไป เชือกยาว L เหมือนกัน แต่เราต้องการให้เกิดคลื่นนิ่งสองลูป ซึ่งเชือกยาว L นี้ ก็มีขนาดเท่ากับ แลมดา นะ และถ้าทำให้เกิดคลื่นนิ่งสามลูปสำหรับเชือกยาว L L ตัวนี้คือสามแลมดา ส่วนสอง นะครับสามแลมดาส่วนสอง เพราะฉะนั้น การทดลองคือเราต้องการให้เกิดคลื่นนิ่งในเส้นเชือกนี้ เราจะทำให้เกิดคลื่นนิ่งได้อย่างไรครับ ในวิดีโอการทดลองก็จะทำให้เธอเห็นว่า เราสามารถถ่วงน้ำหนักที่ปลายเชือก เพื่อให้น้ำหนักที่ปลายเชือกเกิดการเปลี่ยนแปลง น้ำหนักที่ปลายเชือกที่เราถ่วงนั้น มันทำให้เกิดค่าความตึงเชือกที่เปลี่ยนไปครับ เอาละครับ เรามาเข้าทฤษฎีกัน ความเร็วของคลื่นในเส้นเชือก V จะมีค่าเท่ากับ square root t ส่วน mu เมื่อ v ตัวนี้มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที t คือความตึงของเชือก ความตึงของเชือกมีหน่วยเป็นนิวตัน เกิดจากอะไรครับ เกิดจากน้ำหนักของวัตถุที่เรานำมาถ่วงที่ปลายเชือก คูณด้วย g คือค่าความเร่ง เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก และมิวตัวนี้คือค่ามวลต่อหน่วยความยาวของเชือก เราจะได้ว่าเชือกที่เราใช้นั้นมีค่ามวลต่อหน่วยความยาว ศูนย์จุดสามสาม คูณ สิบกำลังลบสาม กิโลกรัมต่อเมตร นะฮะ เชือกที่เราใช้มีค่ามวลต่อหน่วยความยาวเท่านี้ หมายความว่าเชือกนี้ถ้ายาว หนึ่ง เมตร จะมีมวล ศูนย์จุดสามสาม คูณ สิบกำลังลบสาม กิโลกรัม เอาละครับ เรามาดูต่อ ความเร็วของคลื่น สูตรทั่วๆไปคือ v เท่ากับ f lambda เมื่อ f ตัวนี้คือความถี่ของคลื่น lambda คือความยาวคลื่น ต่างก็เป็นตัวความเร็วเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่า square root t ส่วน mu จะเท่ากับ f lambda แต่ t ตัวนี้มันคือ mg ส่วน mu ก็จะมีค่าเท่ากับ f lambda นะครับ mg ส่วน mu เท่ากับ f lambda square root เรายกกำลังสองทั้งสองฝั่งซะ ก็ได้ mg ส่วน mu เท่ากับ f กำลังสอง lambda กำลังสอง เรากลับมาดูนี้ก่อน อันนี้ เราจะได้ lambda เท่ากับ สอง แอล ถูกไหมลูก และอันนี้ เราจะได้ lambda เท่ากับ L หรือครูเขียนเป็นอย่างนี้ได้ไหม lambda เท่ากับ สอง แอล ส่วนสอง ได้ไหม หรืออันนี้ครูก็เขียนได้ว่า lambda เท่ากับ สอง แอล ส่วนสาม อันนี้คือ สอง แอล ส่วนหนึ่ง พอจะมองออกไหม อันนี้คือ สอง แอล ส่วนหนึ่ง หนึ่งคือจำนวนลูป สองคือจำนวนลูป สามคือจำนวนลูป เพราะฉะนั้นครูบอกได้ว่า แลมดาจะเท่ากับ สอง แอล ส่วนด้วย n เมื่อ n คือจำนวนลูป แลมดาเท่ากับ สอง แอล ส่วน n เมื่อ n คือจำนวนลูป ครูจะเอาตัวนี้ไปใช้งาน เพราะฉะนั้นครูได้ว่า mg ส่วนมิวเท่ากับ f กำลังสอง แลมดาคือ สอง แอล ส่วน n แลมดากำลังสองก็คือ สี่ แอล กำลังสองส่วน n กำลังสอง ทันไหมครับ เพราะฉะนั้นครูก็จะได้ว่า สี่ แอล กำลังสองส่วน n กำลังสอง f กำลังสองเท่ากับ mg ส่วนมิวหรือเศษหนึ่งส่วน n กำลังสองเท่ากับ เศษหนึ่งส่วน สี่ แอล กำลังสอง f กำลังสองมิว g คูณด้วย m ทันไหม มิวอยู่นี่ m อยู่นี่นะ สี่ แอล กำลังสอง f กำลังสองมิว g เป็นตัวคูณอยู่ข้างบน n ตัวนี้คือจำนวนลูป m ตัวนี้คือมวลที่เรานำมาถ่วงไว้ที่ปลายเชือก เรานำข้อมูลนะข้อมูลที่ได้ อันนี้คือการทดลองที่รุ่นพี่คุณทดลองมานะครับ อย่างนี้สองลูปมวลที่นำมาถ่วงคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดหก กรัม สามลูปเท่านี้กรัม สี่ลูปเท่านี้กรัม ห้าลูป หกลูป เจ็ดลูป ข้อสังเกตอย่างหนึ่ง ยิ่งจำนวนลูปต้องการเยอะ มวลที่นำมาถ่วงนั้นจะน้อยลง และเราก็ได้ว่าเชือกของเราที่ครูทดลองจะดู จะมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดสามหนึ่ง เมตรนะฮะเมื่อมีข้อมูลตัวนี้นะเราก็จะได้ว่าเรานำไปพลอตกราฟ โดยเราจะให้เศษหนึ่งส่วน n กำลังสองนี้แทนแกน y และ M ซึ่งมีหน่วยเป็นกิโลกรัมแทนแกน x และก็ได้ว่า G ส่วนด้วย สี่ มิว F กำลังสอง L กำลังสองนี้ คือความชัน กราฟที่ได้ก็จะเป็นกราฟเส้นตรงครับ โดยแกนตั้งคือเศษหนึ่งส่วน n กำลังสอง แกนนอนคือ m กราฟที่ได้จะเป็นกราฟเส้นตรง หาความชันออกมา ความชันคือเดลต้าเศษหนึ่งส่วน n กำลังสองส่วนเดลต้า m จะมีค่าเท่ากับ g ส่วนสี่มิว f กำลังสอง l กำลังสอง อันนี้หาได้จากกราฟ g เก้าจุดแปดหนึ่ง L ความยาวเชือก หนึ่งจุดสามหนึ่ง มิวคือ ศูนย์จุดสามสาม คูณ สิบกำลังลบสาม ตัวที่ไม่รู้ค่าตัวเดียวคือตัว F เราก็สามารถหาความถี่ของแหล่งกำเนิด ซึ่งทำให้เชือกตัวนี้สั่นได้ มาดูซิว่าพี่เขาทำได้เท่าไหร่ จากข้อมูลตรงนี้ เศษหนึ่งส่วน n กำลังสองคือ ศูนย์จุดสองห้า เศษหนึ่งส่วน n กำลังสองตัวนี้สามลูปก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง สี่ลูปก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หกห้า นำไปพลอตกราฟเส้นตรงได้กราฟตัวนี้ออกมาครับ แล้วก็ทำตามทฤษฎีเขาได้ความถี่มา ห้าสิบจุดศูนย์เจ็ด เฮิรตซ์ ซึ่งใกล้เคียงมากครับ ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมาก การทดลองนี้ก็สมบูรณ์แล้ว มีใครสงสัยบ้างไหมครับ สำหรับคลื่นนิ่งในเส้นเชือก ต่อไปก็จะได้ดูวิดีโอนะครับ ว่าทดลองอย่างไรนักศึกษาครับ อันนี้ก็คือเครื่องมือทดลองการหาเรื่องคลื่นนิ่งในเส้นเชือกนะฮะ อย่างที่เราเรียนจากทฤษฎีมาแล้วว่าวัตถุประสงค์คืออะไร วัตถุประสงค์ก็คือหาค่าความถี่เจ้าตัวแหล่งกำเนิดคลื่นครับนะเราจะได้ว่าเจ้าตัวนี้คือชื่อของมันก็คือ power supply นะมันแปลงกระแสไฟฟ้าจาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ เหลือ สิบสอง โวลต์ ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ เพราะฉะนั้นความถี่ที่เราจะหาก็คือความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ตัวนี้นั่นเองนะฮะเจ้าตัวนี้ชื่อว่าเครื่องเคาะสัญญาณเวลา มันจะสั่นด้วยความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ อันนี้คือเส้นเชือก ซึ่งจะเกิดคลื่นนิ่งขึ้น เชือกนี้ยาวประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสอง เมตรนะครับ เชือกนี้ยาวประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสอง เมตร เราจะถ่วงด้วยน้ำหนักตัวนี้ครับ เมื่อถ่วงด้วยน้ำหนักตัวนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นเป็นคลื่นนิ่ง คลื่นนิ่งเกิดจากอะไรครับ เราเรียนทฤษฎีมาแล้วว่าคลื่นนิ่งเกิดจากคลื่นสองขบวน ซึ่งมีความถี่เท่ากัน ความยาวคลื่นเท่ากันนะวิ่งสวนทางกันทำให้เกิดคลื่นนิ่งขึ้น โดย คลื่นนิ่งหนึ่งลูปจะมีค่าเท่ากับ ขนาดเท่ากับความยาวคลื่นส่วนสอง เพราะฉะนั้นการทดลองของเราเราต้องทำให้เกิดคลื่นนิ่งหนึ่งลูปสองลูปสามลูปสี่ลูปห้าลูป ยิ่งลูปเยอะน้ำหนักที่จะมาถ่วงนั้นต้องยิ่งน้อยครับ นะฮะยิ่งลูปเยอะน้ำหนักที่จะมาถ่วงต้องยิ่งน้อยเอาละครับเดี๋ยวครูจะทำให้เกิดคลื่นนิ่ง หนึ่งลูปขึ้นมาก่อน เมื่อสักครู่นะครับคุณก็เห็นเกิดคลื่นนิ่งหนึ่งลูปแล้ว ต่อไปเราจะทำให้เกิดคลื่นนิ่งสองลูปในการที่จะทำให้เกิดคลื่นนิ่งสองลูปนั้นเราจะต้องลดน้ำหนักลงครับ ก็คือน้ำหนักทั้งหลายที่เราใส่ไปเมื่อตะกี้เมื่อสักครู่นี้ เราต้องเอาออกให้หมดครับ เอาละครับลองดูซิว่าจะเกิดสองลูปได้ไหม จากสักครู่ที่เราทำสองลูปไปแล้วนะครับต่อไปนี้เราจะทำให้เกิดคลื่นนิ่งสามลูปนะครับเมื่อเกิดคลื่นนิ่งสามลูปแล้วเราก็จะน้ำหนักที่ทำให้เกิดคลื่นนิ่งสามลูปนั้นนำไปชั่งเหมือนกับเกิดคลื่นนิ่งสองลูป จากการที่ครูได้ทำการทดลองให้เธอดูแล้วว่าเกิดหนึ่งลูปทำอย่างไร สองลูปทำอย่างไร สามลูปทำอย่างไร เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า สี่ลูป ห้าลูปก็ทำแบบเดียวกัน เพียงแต่ว่าสี่ลูปและห้าลูปนั้นน้ำหนักจะน้อยลงไปเรื่อยๆหนึ่งลูปจะมีน้ำหนักมากที่สุด สองลูปน้ำหนักจะรองลงไป แล้วก็สุดท้ายที่เราจะทำคือห้าลูป และเมื่อเราได้น้ำหนักกับจำนวนลูปแล้วเราก็จะนำมันไปพอตกราฟ ซึ่งกราฟตัวนั้นครูได้อธิบายไปแล้วในทฤษฎีนะก็ขอให้นักศึกษาไปลองทำดูนะครับแล้วเดี๋ยว ได้ผลการทดลองอย่างไรเราจะมาดูกัน